ใช่ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับคิมครับเป็น ELE ของผมเป็นมาสครับผมเป็น White Mask ก็เป็นตัวมาสที่ไว้ใช้ก่อนนอนครับแล้วตื่นเช้ามาก็ล้างก็ดีใจที่เราได้เป็นตัวแทนเป็น brand ambassador ของ ELE ครับผม
กระแสดีอย่างนี้มีผู้ใหญ่เรียกคุยเรื่องละครยังคะละครคู่
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้สำหรับปีหน้าถ้าที่ผมรู้ก็มีแค่ชาติเสือพันมังกรนะครับตอนนี้ก็กับคิมยังไม่มีส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้ใหญ่จะเรียกคุยก็จะคุยกับทางพี่เอซะมากกว่าหรือว่าทางผู้ใหญ่ช่องก็จะบอกทางผู้จัดการผมเองก็ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องละครครับ
ก็ปล่อยให้แฟนคลับลุ้นไปก่อนเนาะ
ครับก็ลุ้นกันไปครับเพราะอะไรเขาก็ดีใจที่เราได้ทำงานกับหลายๆคนแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับใครเราก็ open หมดครับ
แฟนคลับมีเรียกร้องแบบอยากให้มีละครคู่อย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงๆแฟนคลับตอนนี้เขาก็อยากบางทีเขาก็กลับไปดูเพียงชายย้อนหลังครับแล้วก็ส่วนเรื่องในอนาคตก็เขาก็คงอยากมีแหละครับแต่ว่าแค่นี้ผมว่าเขาก็ดีใจที่เราได้มีงานคู่ด้วยกันได้เจอกันอยู่เรื่อยๆเขาก็น่าจะมีความสุขกันครับเราเองก็สนุกด้วยครับ
ถามเรื่อง
ครับ Micro Love เหรอครับเอ้ยไม่ใช่ Micro Love เขาเปลี่ยนชื่อแล้วครับเปลี่ยนเป็น My Memory ครับผมก็จริงๆที่จริงปีหน้าครับเขาลง
ตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วไง
Facebook แล้วเหมือนเห็นเขาลง Facebook แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ครับมีการเป็นปีหน้าใช่เขาบอกเขามีลง Facebook แล้วส่วน
คือจริงๆแล้วกำหนดเดิมมันปีนี้หรือว่าไงครับมันเลื่อน
จริงๆมัน
จริงๆเขาไม่ได้บอกครับเขาไม่ได้บอกคือถ่ายจบปีนี้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าแบบงานจะออกเมื่อไหร่มันอยู่ที่ผู้ใหญ่การตัดต่อ CG อะไรหลายๆอย่างซึ่งผมว่าปีหน้าน่าจะเป็นเวลาที่เขาเห็นแล้วว่าเหมาะสมที่จะได้ดูครับผม
ทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องลองถามไปทางผู้ใหญ่แต่ว่า ผมว่าชื่ออะไรก็ได้หมดแหละครับน่ารักดีครับ My Memory ก็น่ารักดีครับ
แต่ตอนนี้คือถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเพราะหนังมันต้องตัดต่อเยอะอะครับแล้วก็ เห็นคิวถ่ายด้วยคิววางอะไรอย่างงี้ด้วยก็น่าจะเป็นปีหน้าเห็นเขามีโปรโมทไว้แล้วว่าปีหน้าได้ดูครับ
เจมส์เหมือนก่อนหน้านี้แบบเรื่องมันเงียบไปอะไรเงี้ยแหละคนมองว่ามันมีปัญหากันหรือเปล่ากับซีรีส์เรื่องกับหนังเรื่อง
ส่วนตัว มีปัญหาไหมผมไม่มีปัญหาครับเพราะผมไม่มีปัญหาทุกอย่างก็เรียบร้อยดีถ่ายจบทุกอย่าง ทุกอย่างก็จบกันด้วยดีครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อมากกว่าเพราะว่าผมก็เชื่อว่าหนังแต่ละเรื่องกว่าจะตัดต่อออกมาอะไรเงี้ยคงต้องใช้เวลาพอสมควรอยู่ก็ดีใจที่อย่างน้อยมีข่าวออกมาจากทางภาพยนตร์แล้วว่าปีหน้า
จริงเราลุ้นไหมคะ
แต่เราก็ไม่รู้ process เลยว่าเขามีอะไรหรือเปล่ายัง
ไม่รู้เลยครับเพราะว่า
อ๋อ
ส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราตอนนี้ทุกวันนี้เราถ่ายละครก็ถ่ายกัน2เรื่องใช่ไหมครับส่วนเรื่องว่าก็อย่างเก่งก็อาจจะรู้ว่าแบบตัดต่อไปถึงไหนแล้วแล้วก็เอ้ยมีอะไรคืบหน้าบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้รู้เยอะครับแต่แค่ทราบว่าตอนนี้เขามีวางไว้ว่าเป็นปีหน้าแต่ว่ายังไม่ทราบวันเท่านั้นเอง
มันเป็นผลงานเรื่องแรกของเราคนก็เลยจับตามอง
เราในฐานะที่เป็นนักแสดงเรา ที่เป็นนักแสดงเรารู้สึกแบบนอยหรือไงเพราะว่าเหมือนแบบหนังมันอาจจะแบบถ่ายช้าหรือยังไงแบบ
ที่จริงไม่นอยนะเพราะว่าผมเชื่อว่างานจะออกมาเมื่อไหร่มันเป็นตามจังหวะที่ดีตามจังหวะของหนังเรื่องนั้นนะครับเราก็ไม่อยากไปเร่งอะไรส่วนถ้าถ่ายจบปีนี้ฉายปีหน้าก็โอเคครับคนจะได้เห็นเรางานเราปีหน้าเลย
อืม อืม อืม
ก่อนละครอีกด้วยซ้ำไปน่าจะเป็นนะครับเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสทำหลากหลายชิ้นงานหลากหลายชิ้นครับผม
เจมมันเหมือนมีข่าวลือมาว่าแบบผู้จัดเหมือนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่องภาพยนตร์เหรอครับโอ้โฮอันนี้เราก็ไม่ทราบครับส่วนเพราะผู้จัดผู้ใหญ่อะคุณหญิงคุณนุ้ยก็น่ารักครับ support เราทุกเรื่องแล้วก็ตั้งใจทำงานกันมากครับเขาทำหนังเรื่องแรกเขาก็ตั้งใจกันมากทุกคนตั้งใจกันมากกับหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังอีกแบบหนึ่งแล้วก็ผมเองก็อยากให้คนดูรอดูครับว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผม
อืม
ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังโรแมนติกที่อีกแบบหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยดูครับผม
เราลุ้นขนาดไหนคะมันจะได้ฉายแล้วปีหน้า
เราก็แค่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขอะครับเราไม่ได้คาดหวังอะไรไปมากกว่านั้นแค่อยากจะให้ดูแล้วเข้าใจถึงความรักของคนเหงาสองคนแค่นี้เองครับผม
จะมีโอกาสได้มาให้คนไทยได้ดูไหมคะที่นี่
เรื่องนี้เหรอครับมีครับฉายที่เมืองไทยครับแน่ๆครับแต่ว่าเมื่อไหร่ต้องรอทาง ฮะ
กุมภาฉาย
23 กุมภาฉาย อ๋อพี่อาบอกแล้วครับว่าวันที่23 กุมภาฉายครับผม
23เหรอ
23 กุมภาครับ
กุมภาปีหน้า 23 กุมภา
ครับครับใช่ครับผมเพิ่งทราบวันเมื่อกี้ครับผมฉายเมืองไทยครับฉายเมืองไทย
แล้วมีได้ออนที่เกาหลีไหม
อันนี้เราไม่แน่ใจครับว่าจะได้ไปที่เกาหลีหรือเปล่า ใช่เราก็เลย ปีหน้าวันที่23 กุมภาครับ <chuckles>
แต่เราไม่ได้ใส่ contract ไม่ได้คุยไว้ว่าอาจจะต้องมีฉายสองประเทศ
อันนี้เราไม่แน่ใจครับเราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันไว้บ้างแต่ว่าที่แน่ๆคือต้องฉายเมืองไทยแน่ๆครับผม
โอเครับก่อน
ซับก่อนรู้ไหมไม่
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
3-4 เดือนเองครับผม3-4 เดือนในการถ่ายก็แป๊บเดียวเพราะน้องต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะนานกว่าหนังเรื่องปกติด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็เขาได้ฉายปีหน้าแล้วเราก็ดีใจครับผม
แต่ก็ปิดกล้องไปนานแล้ว
ปิดกล้องไปนานแล้วครับปิดกล้องไปนานตั้งแต่ก่อนถ่ายอาคมกับสายธารหัวใจครับ
ตั้งแต่ ต้นปี
ใช่ๆต้นปีครับผม
อย่างคิวโปรโมทเขาขอเราบ้างไหมคะเพราะเหมือนมันยังไม่ได้มีอะไรโปรโมท
อันนี้ผมเชื่อว่าเขาคงขอแล้วแหละครับเพราะหนังมาปีหน้าแล้วแต่ว่าเราไม่รู้วันที่เท่าไรเท่านั้นเองครับก็ทางผู้ใหญ่ของพี่อาพี่เอน่าจะทราบมากกว่าผมครับผม
เจมส์ครับล่าสุดเหมือนมีข่าวว่าเรากำลังพูดคุยกับน้องเดียร์น่าอยู่
พูดคุยเหรอครับผม
เดียน่า
เป็น
เดียร์น่า
เดียร์น่าใช่ไหมครับก็ น้องเดียร์น่าก็เป็นน้องเราคนหนึ่งเป็นเด็กพี่เอเหมือนกันนะครับเราก็ได้เล่นชาติเสือพันมังกรด้วยกันเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับผม
โอกาสพัฒนามีไหมคะอนาคต
พัฒนา
พัฒนาเป็นยัง
อ๋อ
แต่คือมันมีข่าวว่าแบบคุยกัน
<chuckles> เป็นพี่น้องกัน ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับยังไม่ค่อยได้เจอกันด้วยครับ LINE เขายังผมยังไม่มีเลยครับก็ปกติก็เจอกันตามงานแล้วก็ดีใจที่ได้เจอน้องคนนี้น้องคนนี้ก็เก่งมากละครเขาก็ออกมาได้ดีมากครับก็ดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันปีหน้าครับผม
อาจจะเป็นเพราะเขาวางตัวให้เราเล่นละครคู่กันมันก็เลยมีกระแสมาหรือเปล่า
ไม่ได้สานสัมพันธ์หรือคุยอะไรกัน
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้เรากับเดียร์น่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับเป็นพี่น้องเจอกันเขาก็ยังสวัสดียังเป็นพี่น้องกันนานๆคุยเจอกันทีครับแล้วก็แต่ดีใจที่ปีหน้าจะได้ร่วมงานด้วยกันครับส่วน ผู้ใหญ่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าร่วมงานด้วยกันเลยสานสัมพันธ์ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ครับผมตอนนี้ยังเป็นพี่น้องครับผมตอนนี้ยังไม่เจอกันเลยครับผม <chuckles> น่าจะเจอกันปีหน้าเลยครับผม